Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. Swear to never let you down.
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม A One Piece Game และอยู่กันในช่องของ Blueberry ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตใหม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอัปเดตของผลพระกันบ้างนะ คืออัปเดตเนี่ยเขาไม่ได้เขียนชื่อว่าอัปเดตนะ เขาเขียนว่า Buddha เฉยๆ ก็ไม่รู้ว่าอัปเดตที่อะไรเออ เอาเป็นว่าอัปเดตใหม่ละกันเนาะ มีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามากันบ้างนะครับ ใครที่อยากรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดทุกอย่างเลยนะ โอเคแล้วเราเริ่มไปดูกันเลยยาฮู คิดจะเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย Smoky Bux ร้านบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด gift item ราคาถูกแสนปลอดภัย แถมยังมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ได้ยินอย่างนี้แล้ว เติมเกมครั้งต่อไปต้องที่ Smoky Bux กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ก็สำหรับในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราจะพามาดูอัปเดตใหม่ที่เข้ามากันนะครับ อย่างหลักๆแรกๆเลยก็คือเจ้าผลใหม่นั่นเองก็คือผล Buddha Fruit วิธีได้นะครับ ได้จากการ drop ของบอสเซนโกคุหรือเรนโงคุ เออบอสคนเนี้ยเออเซนโกคุสับสนกับปานเพลิง <laughs> เอาง่ายๆก็คือมันชื่อเซนโกคุนะเออแล้วก็มันจะ drop จากเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ drop จากในการสุ่มผลด้วยนะ ต่อมาก็คือเกาะใหม่ก็คือเจ้าเกาะนี้นะครับ มีชื่อว่าเออฐานอะฐานของเซนโกคุประมาณนั้น แล้วก็เลเวลตอนนี้เปลี่ยนจาก สองพันห้าร้อย ไป สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วนะจ๊ะ ก็คือเยอะขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ก็ฟาร์มไม่ทันละอืมแล้วก็มีระบบใหม่เป็นระบบค้นหา Inventory นะครับ ตรงนี้เห็นไหม เวลาเราจะพิมพ์อะไรก็จะหาได้ง่ายขึ้น ประมาณนั้นนะ โอเค ต่อมาก็คืออันนี้คือหนักเลยสำหรับสายฟาร์มแชร์ทูระบบฮาคิตอนนี้เขาได้ nerf ลงให้มันกากกากลงกว่าเดิมแล้วนะดู อันนี้พี่กดแล้วนะหนึ่งทีอ่ะเดี๋ยวรอหมดแล้วเราจะกดอีกทีหนึ่งอ่ะกดได้ใช่ไหมเดี๋ยวต้องรอดูนะ รอนี้หมด นี่กดไม่ได้แล้ว มันจะมีจังหวะเว้นไว้นะเนี่ยพี่กดรัวๆเลยนะตอนเนี้ยมันกดไม่ได้แล้วนะฮาคิสังเกตเนี่ยเอ้าผิดผิดปุ่ม <laughs> เอาใหม่ขอขอขออีกรอบหนึ่งกดผิดปุ่มนี่หว่ากำลังกำลังโชว์เลยอ่ะดูดูใหม่อันนี้ก็ถูกละอ่ะดูนี่เห็นไหมมันจะกดต่อเนื่องไม่ได้เลยเว้ยเราต้องรอจังหวะทิ้งไว้สักประมาณนึงเออเป็นการ nerf ที่คิดว่ามันจะทำให้เกมดีขึ้นนะครับในเรื่อง พี วี พี แต่ในเรื่องฟาร์มนี่ก็อาจจะยากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เข้ามาต่อไปดีกว่า อันต่อไปก็คือ การ nerf หรือการ buff ของผลไม้ปีศาจซึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับว่า buff ผลอะไรบ้าง ก็ต้องรอดูอีกทีนึงละกันเดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวจะมาบอกละกันว่าเขา buff หรืออะไรผลไหนกันบ้างนะจ๊ะตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาได้ buff อะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลพระกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างผลพระเนี่ยจะมีอยู่ประมาณหก skill นะครับแล้วก็จะมีแค่ประมาณ skill แรกที่ใช้ตอนร่างเป็นคนได้นะครับที่เหลือจะต้องแปลงร่างหมดเลยนะ R F T เนี่ยต้องแปลงร่างโอเค skill แรกเนี่ยก็คือ Shock Wave แล้วกัน Shock Wave คือมันจะเหมือนปล่อยคลื่นพลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างนี้พอถึงแล้วมันก็จะระเบิดอันต่อมาเนี่ยก็คือแปลงร่างเป็นพระแบบนี้เลยโอเท่แล้วก็ skill พอตอนแปลงร่างเนี่ยเวลาเรากดต่อยมันก็จะทุบพื้นอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ skill ต่อมาเป็น skill R จะเป็นการกระทืบแล้วก็ปล่อยแบบอะไรรอบๆตัวมันเรียกว่าไงนะเป็นพายุแผ่นดินไหวละกันเออลืมบอกนะตอนที่เราแปลงเป็นผลพระเนี่ยคือเราจะไม่สามารถกระโดดได้เลยนะเดี๋ยวลองหาที่ test ที่โล่งๆ test ดูเนี่ยพี่ไม่สามารถกระโดดได้นะนี่โดดไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวกด skill R ให้ดูใหม่อีกรอบนึงมันจะเป็นกระทืบรอบตัวแบบนี้โอเคแล้วก็ F F จะเป็นการต่อยพื้นแล้วก็บุบบุบอยู่ที่เดียวมันเลือกจุดไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบหนึ่งละกัน นี่นะ เป็นการพุ่งแค่รอบเดียวแล้วก็ตัว T เนี่ยจะเป็นการทุบเฮ้ยวงมันกว้างขนาดนั้นเลยเหรออย่างนี้ผลพระไม่น่าจะเกลียนนะเพราะว่าถ้าเราจะไปกดฮาคิสังเกตเนี่ยมันก็จะกลับมาอีกร่างหนึ่งมันไม่แปลงให้ตลอดเวลานะ แล้วก็ยังมีบั๊กอีกเยอะเวลาเรา <laughs> ปล่อย skill ลงพื้นอ่ะมันก็จะตัวตัวอ่อนเอออันนี้ skill กระทืบโอ้โหโอ้โหดูดีผลพระ <laughs> ก็คือมันไม่สามารถเปิดฮาคิสังเกตได้นะครับประมาณง่ายๆอืม skill คร่าวๆของผลพระก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายสำหรับผลพระเดี๋ยวลองวัดกันอีกตั้งหนึ่งดีกว่าว่าใครจะแน่กันมามานี่ทืบทืบหัวแตกทืบ เหมือนเราไม่น่าจะสู้เรนโกคุเอ้ยเซนโกคุได้เอาเป็นว่าผมผมยังไม่เคยรีวิวรีวิวกิฟฟอนใช่ไหมเดี๋ยวใช้กิฟฟอนฆ่าเอาจริงละ ตุ้ม อุ้ยอุ้ย ดูดิ nerf ใหม่ก็คือแบบ ก่ำจัดอะ ฮาคิ โอ้โหดู nerf ดิ nerf แบบฟาร์มโคตรยากอะตอนเนี้ยดูดิการ nerf ครั้งนี้โคตรจะมีผลนะทุกคนปกติเราสามารถเปิดฮาคิวนแล้วก็เป็นอมตะตลอดเวลาได้นะตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว <laughs> ฟาร์มยากขึ้นแน่นอนทุกคนไม่ต้องสืบเกือบเกือบไปแล้วมิลืออุ้ยแต่ว่าโคตรแรงผลพระเมื่อกี้เห็นปะสี่หมื่น เฮ้ยจะตาย เฮ้ย เมื่อกี้ผลพาสี่หมื่นเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ test ใหม่ก่อน เดี๋ยวเปิดแบบพวกฮาคงฮาคีให้พร้อมแล้วลอง test ดูอีกรอบนึง เฮ้ย ผลพาสี่หมื่นเลยเหรอ บ้าบอนะ มาดูใหม่ มาดูใหม่ สี่หมื่นจริง อ่ะ แปลงร่างพร้อม มาดูนะ ผมจะกดตัว Q ห้าหมื่นหนึ่ง โอ้ my gosh อย่างแรง skill อื่นนี่ผมรีวิวไม่ได้เลยนะ คือมันจะใส่ผมอย่างเดียวอ่ะ ไอเรนโกคูอ่ะ ดูดิ มันจ้องตาเขม่งเลย นี่แตกไปดิ เออ ลืมพาไปดู quest เลย quest มันจะได้ประมาณสามล้านสองแสนห้าหมื่นก็ตีตอนฟาร์มเสร็จก็ประมาณสิบล้านเกือบยี่สิบล้านอะประมาณสิบล้านห้าป่ะสิบห้าล้านสิบเจ็ดล้านเกือบยี่สิบอะเออประมาณนั้นแหละ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับอัปเดตของบูด้านะครับ ก็ต้องขอตัวลาน้องๆกันไปก่อนเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กด subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ